สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาที่ ห้วยแสนลึกครับ โพงทางบ้านหนองผูน้อยครับวันนี้ มากับอาจารย์อภิเชษฐ์นะครับ วันนี้ผม ลุยมาตรงนี้ก่อน ก่อนหินมาเฮ็ดไว้ต้น ลำโพง ฤดูกาลนี้ครับ น้ำลด น้ำลดนะครับห้วยแสนลึกฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ไปฝั่งโน้นเลย ใกล้สุดนะครับ ครับบรรยากาศแบบนี้น้ำลด สวยนะน่านั่งเล่นนะครับน่านั่งข้าวกินอะไรก็ได้เนาะมาเที่ยวกันได้นะครับตรงนี้ครับสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแห่งที่บ้านหนองผูน้อยครับ ห้วยแสนลึกฤดูกาลนี้ บักทัน original ล้นเต็มเลย ต้นมัน อีกทางหนึ่งครับทางเถียงนา ที่อาจารย์พิเชษ มาสำรวจตรงนี้ผมจะไป โอเค สวัสดีครับอาจารย์พิเชษครับ โอเควันนี้เรามา survey นะพี่นะ โอเค
ด้วยกันครับวันนี้ หาทางไปตรงข้ามนาโพงครับ แต่มันยังไม่ใกล้เลยเนี่ยไกลมากไกลมาก จากนาโพงจะมาข้าม เขาเรียกว่าขัวแป้นครับทาโปงครับทาโปงเอ้ยขัวทาโปง
อ๋อครับ
ไปนี่ก็ย่างไป หัวกุดเขียว แล้วก็ย่างไป ตามทางเปลี่ยน ไปหอดไปนนย่างครับ
โอ้ครับ
ไปนนย่างทางไปนนย่างสมัยเก่า